หลังจากนั้นทั้งสองก็ได้ล้มลงไปนอนจนเกือบจะจูบกัน ซึ่งทำให้แม่นางมู่ตกใจเป็นอย่างมากพร้อมกับอาการเขินอาย แล้วนางก็ได้พยายามที่จะลุกขึ้นไปแต่ทว่าแขนของนางนั้นก็หมดแรง จนทำให้ลงไปนอนกอดกับพระเอกซะอย่างนั้น ซึ่งทำให้เขานั้นตกใจเป็นอย่างมากแล้วได้ผลักนางออกไป แล้วพระเอกก็ได้ถามแม่นางมู่ว่าสบายดีหรือเปล่า แม่นางมู่ที่ดีอย่างนั้นก็ได้ตอบแบบทำท่าเฉยๆว่าไม่เป็นอะไร เพื่อเก็บอาการเอาไว้ว่ากำลังเขินอยู่ พระเอกที่เห็นอย่างนั้นจึงได้มอบน้ำให้แก่นางเพื่อเบี่ยงเบนไปยังประเด็นอื่น แม่นางมู่ที่ได้กินน้ำเสร็จก็ได้ถามกับพระเอกว่า ตอนนี้พวกเราอยู่ที่ไหนกัน พระเอกก็ได้เดินเข้ามาแล้วพูดว่าข้าเองก็ไม่รู้เหมือนกัน เพราะว่ามองไปทางไหนก็มีแต่ป่าทั้งนั้นเลย แต่ก่อนหน้านี้ที่ข้าจะมาเจอกับแม่ทัพมู่นั้นข้าได้ยินว่าพวกโจรได้จับตัวของท่านเอาไว้แล้ว จึงได้หาโอกาสเข้าไปช่วยเหลือแล้วมาตกอยู่ในสภาพแบบนี้ยังไงล่ะ แม่นางมู่ที่ดีอย่างนั้นก็ได้ขอบคุณพระเอกเป็นอย่างมาก แต่ในระหว่างนั้นพระเอกก็รู้สึกได้ว่ามีอะไรบางอย่างพุ่งเข้ามาโจมตี จนทำให้แม่นางมู่นั้นรู้สึกตกใจแล้วได้พยายามป้องกันเอาไว้ แต่ทว่าพระเอกก็ได้ใช้ร่างกายป้องกันการโจมตีเอาไว้เรียบร้อยแล้ว จนทำให้ตัวเองนั้นถึงกับได้รับบาดเจ็บเลยทีเดียว จากนั้นไม่นานพวกโจรก็ได้เข้ามาล้อมทั้งสองเอาไว้ หัวหน้าโจรที่เห็นพระเอกก็ได้พูดว่าคิดเลยว่าพวกเจ้าทั้งสองจะหนีข้าพ้น แม่นางมู่ที่เห็นอย่างนั้นก็รู้สึกตกใจเป็นอย่างมาก ไม่ใช่พวกโจรนะแต่เป็นเลือดของพระเอกที่ไหลออกมาเป็นจำนวนมาก จากนั้นหัวหน้าโจรก็ได้สั่งให้พวกลูกน้องเข้าไปจัดการพระเอกแล้วจับตัวผู้หญิงเอาไว้ พระเอกที่ได้ยินอย่างนั้นก็ได้บอกให้พวกโจรนั้นหยุดก่อน แล้วเขาก็ได้จับตัวแม่นางมู่เอาไว้เพื่อเป็นตัวประกัน พวกโจรที่เห็นอย่างนั้นก็ไม่มีใครกล้าเข้ามาโจมตีพวกพระเอกเลย ลูกน้องโจรที่เห็นอย่างนั้นก็ได้ถามกับหัวหน้าโจรว่าเฮ้ลูกพี่ทีนี้พวกเราจะทำยังไงกันดี เจ้านายของพวกเรานั้นต้องการผู้หญิงคนนี้มาก หัวหน้าโจรที่เห็นอย่างนั้นก็ได้บอกกับพระเอกว่านั่นแกคิดจะทำอะไรปล่อยตัวนางซะดีๆ พระเอกที่ได้ยินอย่างนั้นก็ได้ชี้ไปที่พวกโจรพร้อมกับพูดว่านี่พวกแกอย่าเข้ามานะ ถ้าเข้ามาแค่ก้าวเดียวข้าจะฆ่านางทิ้งซะตั้งแต่ตอนนี้เลย หัวหน้าโจรที่ได้ยินอย่างนั้นก็ได้บอกให้พระเอกใจเย็นๆแล้ววางอาวุธลงแล้วมาพูดกันดีกว่า พระเอกเห็นท่าทีของพวกโจรที่พยายามเดินเข้ามาหา ก็ได้ตะโกนบอกให้พวกนั้นหยุดแล้วถอยไป พวกลูกน้องโจรที่ได้ยินอย่างนั้นก็ต่างพากันหยุด พระเอกจึงได้อาศัยจังหวะนี้กระซิบกับแม่นางมู่ว่าข้าขออนุญาตล่วงเกินท่านหน่อยก็แล้วกันนะ เมื่อพูดจบก็ได้อุ้มแม่นางมู่แล้ววิ่งหนีไปในทันที พวกโจรที่เห็นอย่างนั้นก็ต่างพากันวิ่งไล่ตามอย่างรวดเร็ว จนในที่สุดก็สามารถวิ่งไล่ต้อนพระเอกไม่ให้สามารถหนีไปได้ พร้อมกับหัวหน้าโจรได้พูดว่านี่คิดแล้วว่าเจ้าจะหนีพวกข้าพ้นในเมื่อเป็นอย่างนี้ข้าจะจัดการกับพวกเจ้าเอง พระเอกที่ได้ยินอย่างนั้นก็ไม่รู้ว่าตัวเองจะหนีออกสถานการณ์ตรงนี้ได้ยังไง แม่นางมู่ก็ได้บอกให้พระเอกนั้นวางนางลง แล้วนางจะเป็นคนจัดการตรงนี้เอง พระเอกที่ได้ยินอย่างนั้นจึงได้รีบวางนางลงในทันที จากนั้นแม่นางมู่ก็ได้ทำการยืดเส้นยืดสายเพื่อเตรียมต่อสู้ จากนั้นก็ได้วิ่งเข้าไปโจมตีพวกโจรอย่างรวดเร็ว จนทำให้กระเด็นลอยไปไกล แล้วแม่นางมู่ก็ได้คว้าเอามีดที่ลอยอยู่บนฟ้า เพื่อใช้สังหารพวกโจรอย่างง่ายดาย ส่วนพระเอกนั้นก็ได้ยิงใบมีดใส่พวกโจรที่เข้ามาโจมตีอย่างต่อเนื่อง หัวหน้าโจรที่เห็นอย่างนั้นก็ได้พุ่งเข้าไปโจมตีแม่นางมู่เพื่อหวังปิดชีพ แต่ว่านางก็ได้หลบการโจมตีได้อย่างง่ายดาย จากนั้นเจ้าโจรก็ได้โจมตีนางไปอีกครั้ง แต่ถ้าว่าแม่นางมู่ก็ได้กระโดดหลบแล้วพุ่งเข้ามาโจมตีเขาอย่างรวดเร็ว จนทำให้หัวหน้าโจรได้รับบาดเจ็บและได้ตะโกนออกมาเสียงอย่างดังด้วยความเจ็บปวดจากนั้นแม่นางมู่ก็ได้กระโดดถีบเจ้าโจรจนกระเด็นลอยไปชนกับก้อนหินอย่างรุนแรงแต่ในระหว่างที่แม่นางมู่กำลังรู้สึกดีใจที่สามารถจัดการกับหัวหน้าโจรได้ก็ได้มีลูกน้องโจรผู้ก็มาโจมตีนางอย่างรวดเร็วในระหว่างที่นางนั้นกำลังตกใจอยู่พระเอกก็สามารถจัดการลูกน้องโจรได้ทันเวลาจากนั้นแม่นางมู่ก็ได้นั่งพุบลงไปด้วยความเหนื่อยล้าพระเอกที่เห็นอย่างนั้นก็ได้วิ่งมาพยุงขึ้นอย่างรวดเร็วแล้วแม่นางมู่ก็ได้เดินไปถามกับหัวหน้าโจรว่าใครเป็นคนสั่งให้พวกเจ้ามาจับตัวข้าอย่างนั้นเหรอหัวหน้าโจรที่ดีอย่างนั้นก็ไม่ยอมบอกแล้วได้ตายไปทั้งอย่างนั้นพวกลูกน้องโจรที่มาพร้อมกันก็ต่างพากันตายไปด้วยเหมือนกันเมื่อพระเอกเห็นอย่างนั้นก็ได้พูดว่านี่พวกเขากินยาพิษเพื่อฆ่าตัวตายอย่างนั้นเหรอแม่นางมู่ก็ได้พูดว่านี่มันคือนิกายอะไรกันแน่ทำไมถึงทำแบบนี้ได้เมื่อพูดจบนางก็ได้เป็นลมล้มพับลงไปจากนั้นภาพก็ได้ตัดมาในป่าซึ่งพระเอกก็ได้พาแม่นางมู่มานั่งพักใกล้กับลำธารและในระหว่างนั้นแม่นางมู่ก็ค่อยๆลืมตาตื่นขึ้นมาพระเอกที่เห็นอย่างนั้นก็ได้บอกกับนางว่าแม่ทัพมู่ตื่นแล้วอย่างนั้นเหรอท่านเป็นลมไปอย่างกระทันหันข้าจึงพาท่านมาพักผ่อนอยู่ที่นี่เมื่อพูดจบพระเอกก็ได้พยายามรักษาบาดแผลด้วยตัวเองแม่นางมู่ที่ได้เห็นอย่างนั้นก็ได้เดินเข้ามาบอกกับเขาว่าเดี๋ยวข้าจะช่วยเจ้าทำแผลเองพระเอกที่ได้ยินอย่างนั้นก็ได้ขอบคุณนางเป็นอย่างมากจากนั้นแม่นางมู่ก็ได้เดินเข้าไปรักษาบาดแผลให้กับพระเอกจนทำให้พระเอกนั้นรู้สึกเขินอายเลยทีเดียวและเมื่อแม่นางมู่ได้รักษาบาดแผลให้กับพระเอกสำเร็จเรียบร้อยแล้วจากนั้นนางก็ได้เดินกลับไปนั่งพักผ่อนโดยที่นั่งพร้อมหน้าพร้อมตาแล้วทั้งสองก็ได้คิดในใจพร้อมกันว่านี่ข้าจะพูดคุยเรื่องอะไรกับเขาดีแต่ในระหว่างนั้นพระเอกก็ได้พยายามที่จะพูดอะไรบางอย่างกับแม่นางมู่แต่กลับพูดไม่ออกเพราะว่าเห็นหน้านางแล้วรู้สึกเขินทันทีทันใดและในระหว่างที่ทั้งสองกำลังเขินอายอยู่นั้นแม่นางมู่ก็ได้หาเรื่องพูดคุยกับพระเอกว่าดูเหมือนว่าเจ้าก็พอมีฝีมือแล้วไปเรียนมาจากที่ไหนกันพระเอกก็ได้บอกไปว่างานฝีมือของข้าอย่างนั้นเหรอในระหว่างนั้นแม่นางมู่ก็ได้ก้มหน้าก้มตาแล้วพูดไปอีกว่าถ้าหากเจ้าไม่อยากบอกข้าก็ไม่เป็นไรหรอกนะพระเอกที่ได้ยินอย่างนั้นก็ได้หยิบตำราเล่มนึงออกมาให้แม่นางมู่พร้อมกับพูดว่าข้าได้ฝึกฝนและเรียนรู้มาจากตำราเล่มนี้แหละแม่นางมู่ที่เห็นตำราเล่มนี้ก็ได้พูดว่านี่มันตำราช่างฝีมือในตำนานเมืองฉีอย่างนั้นเหรอพระเอกก็ได้พูดว่าตำราเล่มนี้เป็นของเมืองฉีที่ได้รวบรวมความรู้ต่างๆไว้มากมายและมีทั้งหมดเก้าเล่มและนี่ก็คือหนึ่งในนั้นแม่นางมู่ที่ได้เปิดตำราอ่านก็ได้พูดว่าตำราเล่มนี้มันช่างสุดยอดมากเลยและในระหว่างนั้นแม่นางมู่ก็ได้ยิ้มออกมาด้วยหน้าตาที่สะสวยพระเอกที่เห็นอย่างนั้นก็ได้ยิ้มออกมาด้วยเหมือนกันและในระหว่างที่แม่นางมู่นั่งอ่านตำราก็ได้หันขึ้นมามองพระเอกจึงทำให้พระเอกต้องรีบลุกขึ้นไปยืนอย่างรวดเร็วเพื่อกลบเกลื่อนว่าตัวเองนั้นแอบมองนางอยู่จากนั้นพระเอกก็ได้หันมาบอกกับแม่นางมู่ว่าตำราเล่มนี้มันสามารถอ่านเพื่อคลายความเครียดได้เพราะงั้นข้าจะไปเก็บฟืนก่อนก็แล้วกันเมื่อพูดจบพระเอกก็ได้เดินไปอย่างรวดเร็วพร้อมกับสะดุดหินไปหนึ่งก้อนแม่นางมู่ที่เห็นอย่างนั้นก็ได้ยิ้มออกมาด้วยความเขินอายซึ่งไม่คิดว่าพระเอกจะซุ่มซ่ามได้ถึงขนาดนี้จากนั้นภาพก็ได้ตัดมาที่แม่นางมู่กำลังนั่งอ่านตำราอย่างใจจดใจจ่อ ซึ่งในระหว่างนั้นเองก็ได้มีคนเรียกชื่อนางจนทำให้นางนั้นให้หันกลับไปมอง นั่นก็คือแม่นางหลัวชิงหนิงนั่นเอง จากนั้นภาพก็ได้ตัดไปทางด้านของพระเอกที่ได้เก็บฟืนแล้วกำลังเดินกลับไปหาแม่นางมู่ ในระหว่างนั้นก็ได้มีมีดลอยผ่านหน้าพระเอกไป และเมื่อพระเอกเห็นมีดเล่มนั้นก็ได้พูดว่านั่นคืออาวุธของนิกายเหวินเจียงไม่ใช่หรือยังไงกัน จากนั้นภาพก็ได้ตัดไปที่แม่นางหลัวซึ่งนางก็ได้สั่งพวกลูกน้องไปว่าถ้าหากพวกเจ้าปล่อยให้แม่นางมู่หนีไปได้อีกแล้วเราก็ข้าจะจัดการกับพวกเจ้าอย่างแน่นอน และในขณะเดียวกันพระเอกที่แอบอยู่หลังต้นไม้ใหญ่ก็ได้พูดว่านั่นมันแม่นางหลัวชิงหนิงไม่ใช่เหรอทำไมถึงมาอยู่ที่นี่ได้ จากนั้นแม่นางหลัวก็ได้สั่งให้พวกลูกน้องออกเดินทางได้ แล้วจากนั้นพวกแม่นางหลัวก็ได้เดินทางมาถึงสถานที่แห่งหนึ่ง ซึ่งเป็นถ้ำขนาดใหญ่ที่เป็นฐานทัพลับของพวกนาง พระเอกที่ใช้กล้องส่องทางไกลดูก็ได้พูดว่าข้าไม่คิดเลยว่าจะมีสถานที่ลับแบบนี้อยู่ใกล้กับภูเขาแห่งนี้ และบางทีข้าอาจจะเข้าไปที่นั่นได้ โดยการปลอมตัวแล้วเข้าไปสำรวจ จากนั้นภาพก็ได้ตัดไปที่พวกโจรที่เป็นยามหน้าประตูทางเข้า แล้วพวกเขาก็ได้โบกไม้โบกมือเพื่อเป็นรหัสลับในการเข้าไป แต่ทว่าพระเอกนั้นกลับไม่สนอะไรแล้วเดินเข้าไปซะอย่างนั้นดื้อๆเลย ยามคนนี้ที่เห็นอย่างนั้นก็ได้พูดไปว่า นี่เจ้าไม่รู้จักมารยาทเอาซะเลย แต่ก็ช่างเถอะ เมื่อพระเอกเข้ามาข้างในได้แล้วก็รู้สึกโล่งใจเป็นอย่างมาก และสิ่งที่พระเอกเห็นเมื่อได้เข้ามาข้างในนั้นก็คือ รูปปั้นขนาดใหญ่พร้อมกับทางเข้าและห้องจำนวนมาก พระเอกที่เห็นอย่างนั้นก็ได้พูดว่าที่นี่มันค่อนข้างใหญ่เลยนะ อันดับแรกข้าควรจะตามหาว่าแม่นางมู่อยู่ที่ไหนกันก่อนดีกว่า แต่ในระหว่างนั้นเองก็ได้มีโจรคนหนึ่งเข้ามาแตะไหล่พระเอกพร้อมกับพูดว่านี่เจ้ามาจากหวงหลงถังใช่หรือเปล่า พระเอกที่ได้ยินอย่างนั้นก็ได้หันกลับไปบอกว่าใช่แล้วข้ามาจากหวงหลงถัง เจ้าโจรก็ได้พูดไปอีกว่าข้าได้ยินว่าพวกเจ้าถูกจินนี่เวยจัดการไปไม่ใช่เรื่องยังไงกัน พระเอกก็ได้โกหกไปว่าโชคดีที่ข้านั้นสามารถหนีรอดออกมาได้ เจ้าโจรที่ได้ยินอย่างนั้นก็ได้พูดไปว่าข้าได้ยินมาว่าหวงหลงถังกำลังจะถูกยุบถ้าหากเจ้าไม่มีตีไปมาอยู่กับพวกข้าก่อนไหมล่ะ พระเอกที่ได้ยินอย่างนั้นก็ได้ขอบคุณเป็นอย่างมาก เจ้าโจรที่ได้ยินอย่างนั้นก็รู้สึกดีใจและได้ถามว่าพระเอกนั้นชื่ออะไร พระเอกก็ได้โกหกไปว่าตัวเองนั้นชื่ออูจงเฉิง ในระหว่างนั้นแม่นางหลัวก็ได้เดินเข้ามาพร้อมกับพูดว่านี่เจ้ามีชื่อว่าอูจงเฉิงอย่างนั้นเหรอ เจ้าโจรและพระเอกเห็นอย่างนั้นก็ได้ทำความเคารพนางอย่างรวดเร็ว แต่ทว่าแม่นางหลัวก็ได้พยายามที่จะเปิดดูหน้าของพระเอก แต่ในระหว่างนั้นก็ได้มีใครบางคนเรียกตัวนางไปพอดี จึงทำให้พระเอกนั้นรอดตัวไปอย่างหวุดหวิด ในระหว่างนั้นเจ้าโจรก็ได้ถามกับพระเอกว่านี่เจ้าเป็นกังวลมากเลยนะ พระเอกก็ได้เกาหัวพร้อมกับพูดไปว่าจะไม่ให้ข้ากังวลได้ยังไงกันก็นางน่ากลัวซะขนาดนั้น เจ้าโจรก็ได้บอกกับพระเอกไปว่า ถึงแม้ว่านางจะเป็นคนที่น่ากลัว แต่ด้านการต่อสู้และฝีมือนั้นถือว่าเป็นของจริง อีกทั้งยังสวยอีกต่างหาก แต่ว่าเมื่อกี้ข้าได้ยินมาว่านางได้จับผู้หญิงคนหนึ่งที่มาจากจินีเวยซึ่งพ่อของนางเป็นผู้บัญชาการของที่นั่น ดังนั้นจึงจะใช้นางเป็นตัวประกันเพื่อข่มขู่เขายังไงล่ะ แล้วแม่นางหลัวก็ยังขังนางเอาไว้ที่ห้องของตัวเองอีกต่างหาก พระเอกที่ได้ยินอย่างนั้นก็ได้ขอบคุณเจ้าโจรเป็นอย่างมาก จากนั้นภาพก็ได้ตัดไปที่ห้องแห่งหนึ่ง ซึ่งเป็นห้องที่มีความสวยงามเอาซะมากๆเลย พระเอกก็ได้แอบเข้ามาอย่างเงียบๆพร้อมกับพูดว่าดูเหมือนว่าที่นี่คงจะไม่มีใครหรอกนะ ในระหว่างนั้นเองแม่นางหลัวก็ได้โผล่ออกมาพร้อมกับพูดว่าเฉินเหวินคิดเหรือว่าเจ้าจะเข้ามาที่นี่ได้โดยที่ไม่มีใครรู้ พระเอกที่ได้ยินอย่างนั้นจึงได้พยายามที่จะเดินออกไป แต่ทว่าประตูก็ได้ถูกปิดอย่างรวดเร็วจึงทำให้พระเอกขอร้องและบอกกับนางไปว่าแม่นางหลัวท่านน่าจะจำผิดคนแล้วละแม่นางหลัวที่ได้ยินอย่างนั้นก็ได้พูดว่านี่เจ้าคิดว่าข้าโง่ขนาดนั้นเลยอย่างนั้นเหรอแกะที่เข้ามาในถ้ำเสือสักขนาดนี้จะปล่อยให้ออกไปได้ยังไงกันพระเอกที่ได้ยินอย่างนั้นก็ได้พุ่งเข้าไปโจมตีนางแต่ทว่ากลับไม่โดนเลยแล้วแม่นางหลัวก็ได้พูดว่าเจ้าที่ไม่มีอุปกรณ์กลไกแล้วคงไม่ใช่คู่ต่อสู้ของข้าหรอกเจ้ามันก็แค่ลูกไก่ในกำมือของข้าแค่นั้นแหละแถมที่นี่ก็ยังเป็นฐานของข้าถ้าหากตะโกนไปแค่นิดเดียวเจ้าก็ไม่สามารถหนีออกไปจากที่นี่ได้แล้วละพระเอกก็ได้พูดว่าถ้าหากข้าไม่ร้องแล้วจะรู้ได้ยังไงกันแม่นางหลัวก็ได้พูดว่าถึงแม้ว่าเจ้าจะหนีออกไปได้แต่ว่านางนั้นไม่สามารถหนีออกไปได้เหมือนเจ้าหรอกนะเมื่อพระเอกได้เห็นว่าแม่นางมู่ถูกจับตัวเอาไว้ก็รู้สึกตกใจเป็นอย่างมากจากนั้นแม่นางหลัวก็ได้พูดว่าถ้าหากเมื่อกี้เจ้าแอบเข้ามาอย่างเงียบๆแล้วแล้วก็คงจะสามารถช่วยนางได้อย่างแน่นอนพระเอกที่ได้ยินอย่างนั้นก็ได้พูดว่าเมื่อกี้ข้าก็แค่พูดล้อเล่นแค่นั้นเองแม่นางหลัวที่ได้ยินอย่างนั้นก็รู้สึกโมโหและได้บอกกับพระเอกไปว่านี่คิดว่าข้าล้อเล่นอยู่อย่างนั้นเหรอถ้าหากไม่ใช่เพราะเจ้าข้าก็คงไม่ตกอยู่ในสภาพแบบนี้หรอกพระเอกก็ได้พูดว่าข้าไม่ได้ผิดซะหน่อยเจ้าเป็นคนเริ่มก่อนไม่ใช่หรือยังไงกันแม่นางหลัวที่ได้ยินอย่างนั้นก็ได้นั่งลงและลินช้าพร้อมกับพูดว่าข้ารู้อยู่แล้วว่าเจ้าแอบตามพวกข้ามาในเมื่อเป็นอย่างนี้พวกเรามานั่งคุยกันดีๆดีกว่าพระเอกก็ได้นั่งลงแล้วได้พูดว่าข้าอยากจะรู้จริงๆว่าแม่นางหลัวต้องการอะไรกันแน่แม่นางหลัวก็ได้พูดว่าข้าก็ไม่ได้รีบร้อนอะไรแค่ต้องการให้เจ้าดื่มชาแก้วนี้ให้หมดซะก่อนแล้วพวกเราค่อยมาคุยกันพระเอกก็ได้พูดว่าดูเหมือนว่าชาแก้วนี้จะมียาใส่ไว้อยู่อย่างนั้นสินะแม่นางหลัวก็ได้พูดว่าเจ้าคงไม่ได้แกล้งโง่เหมือนกับครั้งที่แล้วหรอกงั้นสินะถ้าอย่างนั้นพวกเรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าว่าแต่เฉินเหวินเจ้าเข้าไปที่จินนี่เวยต้องการอะไรกันแน่พระเอกก็ได้พูดว่าข้าก็แค่ต้องการเงินและมีชื่อเสียงแค่นั้นเองแม่นางหลัวที่ได้ยินอย่างนั้นก็ได้พูดว่าดูเหมือนว่าเจ้าจะไม่ใช่คนที่ทำอะไรแบบนั้นเลยนี่นะพระเอกก็ได้พูดว่าแล้วเจ้าคิดว่าข้าเป็นคนแบบไหนกันล่ะแม่นางหลัวก็ได้พูดว่าข้าคิดว่าเจ้าเป็นคนที่ไร้ยางอายเอาซะมากๆเลยยังไงล่ะในขณะเดียวกันนั่นเองแม่นางมู่ก็ได้พยายามลืมตาตื่นขึ้นมาและได้ยินเสียงของพระเอกพูดว่าข้าคิดว่าแม่นางหลัวจะมีอคติกับข้ามากเกินไปแล้วนะแม่นางมู่ที่ได้ยินเสียงของพระเอกก็ได้แกล้งหลับตาพร้อมกับคิดในใจว่าเฉินเหวินทำไมเขาถึงมาอยู่ที่นี่ได้ในระหว่างนั้นพระเอกก็ได้พูดว่าว่าแต่หลังจากนี้จะเกิดอะไรขึ้นกับแม่นางมู่อย่างนั้นเหรอแม่นางหลัวก็ได้พูดว่าเจ้าวางใจได้นางไม่เป็นอันตรายหรอกเพราะว่าพวกเราจะใช้นางเป็นตัวประกันแค่นั้นเองส่วนคนที่เปลี่ยนเสื้อผ้าของนางนั้นก็คือข้าเองแหละเพราะว่าข้าไม่ชอบอะไรที่มันโบราณแบบนั้นว่าแต่เฉินเหวินชุดที่นางใส่นั้นเจ้าคิดว่ามันเป็นยังไงบ้างพระเอกที่ได้ยินอย่างนั้นก็ได้พูดว่าชุดที่เจ้าเลือกนั้นเหมาะกับนางมากเลยแม่นางหลัวก็ได้พูดว่าแล้วเจ้าคิดว่าข้ากับแม่นางมู่ใครน่ารักกว่ากันพระเอกที่ได้ยินอย่างนั้นก็ถึงกับอึ้งจนพูดอะไรไม่ออกและในระหว่างนั้นแม่นางมู่ก็ได้เสี่ยงตามองไปที่พระเอกด้วยเหมือนกันจากนั้นพระเอกก็ได้พูดว่าข้าคิดว่าทั้งสองนั้นมีความสวยและงามแตกต่างกันไป ขึ้นอยู่กับสถานการณ์แม่นางหลัวที่ดีอย่างนั้นก็ได้พูดว่านี่เจ้าหยุดพูดจาเสแสร้งได้แล้วคิดว่าข้าสวยไม่เท่านางอย่างนั้นเหรอในเมื่อเป็นอย่างนี้เจ้าก็พูดมาเลยสิว่าใครสวยกว่ากันพระเอกก็ได้พูดว่าพวกเราอย่ามัวเสียเวลากันอยู่เลยเจ้าไม่ได้หลอกให้ข้ามาที่นี่เพื่อถามเรื่องแบบนี้หรอกนะแม่นางหลัวก็ได้เดินมาหาพระเอกพร้อมกับพูดว่าข้าอยากจะให้เจ้าไปตามหาของอะไรบางอย่างพระเอกก็ได้พูดว่าคงจะเป็นยันสลายอย่างนั้นสินะแม่นางหลัวก็ได้พูดว่าเจ้าก็ฉลาดดีนี่ตราบใดที่เจ้าตกลงที่จะช่วยข้าข้าก็จะปล่อยเจ้าไปเนื่องจากเจ้าได้แอบเข้ามาในฐานของพวกข้าแบบนี้เพียงเพราะว่าต้องการที่จะช่วยนางนางคงจะมีความสำคัญต่อเจ้ามากเลยนะพระเอกที่ดีอย่างนั้นก็ได้พูดว่าแน่นอนสินางมีความสำคัญต่อข้ามากแม่นางมู่ที่ดีอย่างนั้นก็ถึงกับตกใจด้วยเหมือนกันแม่นางหลัวก็ได้พูดว่านี่เจ้าชอบนางอย่างนั้นสินะพระเอกก็ได้พูดว่าไม่ใช่หรอกนางเป็นเครื่องรางของข้ายังไงล่ะแม่นางหลัวก็ได้พูดว่านี่เจ้าต้องการจะใช้นางเป็นเครื่องรางในการเลื่อนตำแหน่งอย่างนั้นเหรอถ้าหากว่านางไม่ได้อยู่ในจินนี่เวยเจ้าจะเลือกข้าได้หรือเปล่าพระเอกก็ได้พูดว่านี่เจ้าคิดว่าข้าโลภมากขนาดนั้นเลยอย่างนั้นเหรอแม่นางหลัวก็ได้พูดว่าถ้าอย่างนั้นพวกเรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าเพราะว่าสถานที่ที่ยันสัตว์ร้ายอยู่นั้นมีการคุ้มกันอย่างแน่นหนาข้าจึงอยากจะให้เจ้าไปที่นั่นเพื่อขโมยมันมาด้วยฝีมือระดับเจ้าแล้วข้าคิดว่ามันคงไม่ยากไปหรอกนะพระเอกที่ได้ยินอย่างนั้นก็ได้ตกลงในทันทีแม่นางหลัวที่ได้ยินอย่างนั้นก็ได้พูดว่าแต่ว่าข้าก็ไม่ได้เชื่อใจเจ้าร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกนะเพราะว่าเจ้านั้นหลอกข้ามาตั้งหลายครั้งแล้วพระเอกก็ได้พูดว่าในเมื่อเจ้าไม่ไว้ใจข้าแล้วจะให้ข้าทำยังไงกันล่ะเมื่อพูดจบแม่นางหลัวก็ได้ดึงคอเสื้อพระเอกแล้วเข้ามาจูบอย่างรวดเร็วแม่นางมู่ที่รู้อย่างนั้นก็ได้ลืมตาตื่นด้วยความตกใจก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับตอนนี้ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอกราบอภัยมาณที่นี้ด้วยอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ